แล้วมาดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันค่ะ โอ้ เอ่อ คุณค่อนข้างจะเจอปัญหาหนักเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรียกว่าสถานการณ์ลุมล้อมในทุกๆด้าน ชีวิตเนี่ยเหมือนถูกหันมาแล้วถูกต่อยลงไปแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อยแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อยสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ มันแก้ไม่ได้นะคะในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันเหมือนกับมัน มันเป็นปัญหาที่มันนานแล้วอะแล้วมันถึงคราวที่สุกงอมนะคะ ก็เลยก่อให้เกิดปัญหาบางท่านนะคะ ก็เรียกว่า ควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะ ดังนั้นระมัดระวังในเรื่องของการคิดการพูดการกระทำให้ดีนะคะ ในช่วงของเดือนนี้เป็นเรื่องของการแข่งขันนะคะ ดังนั้นการแข่งขันของคุณเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคุณทำใดๆก็ตามเนี่ยมักจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็บางท่านก็มีโอกาสเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวเรื่องของการเดินทางนะคะ การเดินทางไกลๆมันมีที่ของในนี้บอกว่าเป็นการเดินทางไกลที่มีติดน้ำนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับที่ดินหรืออสังหาเกิดขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็มีการเกี่ยวพันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศนะคะ ในช่วงของเดือนนี้เนี่ยคุณมองเรื่องของความการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ การจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางท่านเนี่ยดวงแรงๆก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงยกย้ายเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะไปในเรื่องของต่างจังหวัด อาจจะเปลี่ยนอาชีพ อาจจะอยากไปอยู่เกี่ยวกับ ที่ดินการเกษตรอะไรประมาณแถวๆนี้นะคะ แล้วก็ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องบ้านหรือที่อยู่ก็ช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะหนักหน่อยนะคะ ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะ มันพูดถึงเรื่องของการเจออย่างที่บอกค่ะ โดนต่อยแล้วล้ม แล้วลุกขึ้นมาต่อยแล้วล้ม ต่อยแล้วล้มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ จนน่วมอ่ะ แล้วมันก็เลยกลายว่าจะต้องไปเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วคุณก็จะมองว่าคุณมองไม่เห็นปัญหาว่า ใครจะมาช่วยเหลือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่สามารถที่จะจัดการใดๆได้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เหนื่อยแทนนะ มีอะไรแนะนำไหม ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็ปล่อยวางนิดนึง ทำใจให้สบายนะคะ ผ่านได้ไหมล่ะ พอ พอ พอใจสบายแล้วอะค่ะ มันจะ เห็นหนทางว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ยังไง แต่ตอนนี้คิดอะไรไม่ออกนะคะ คิดแต่จะไปจะหนี จะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาเนี่ยค่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้น ปล่อยจอยนิดนึงค่ะ ยังไม่ได้ถึงขั้นเขาเอาปืนมาจอก็ ก็ ก็ปล่อยจอยก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเห็นทาง แล้วก็ใครที่อยากมีลูกนะคะ เดือนนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีค่ะ การเงินของคุณใบแรกก็เป็นขอทานขึ้นมาเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นตามสภาพ มีปัญหาทางด้านการเงินเกิดขึ้นนะคะ และก็ เอ่อ มีโอกาสที่จะเรียกว่าติดหนี้ระยะยาว หรือการเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะ เกี่ยวกับ สีเทาเกิดขึ้น อย่าไป อย่าคิดว่าแป๊บๆแล้วมันดี ไม่ใช่ มีอะไรอีกเยอะนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเชื่อในการดูนะคะ ในไพ่ก็บอกว่าสวดมนต์สินะคะ สวดมนต์สิ ทำบุญสิ เดี๋ยวมันก็จะมีทางของมัน แต่ที่จริงๆเขาเน้นเขาเน้นเรื่องสวดมนต์เขาไม่ได้เน้นเรื่องทำบุญขนาดนั้น ถ้าเลยมันกลายเป็นเชื่อมโยงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือปล่อยจอยสิ สวดมนต์สิ เดี๋ยวมันจะมีหนทางของมันเอง นี่ไพ่เชื่อมกันแล้วนะคะ ในนี้บอกว่าพูดถึงเรื่องของการสร้างพระนะคะ การถวายของสวยงามนะคะ เอ่อ ถือศีลกับถวายดอกบัว อ่ะ อันนี้ก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะคะ การสวดมนต์นะคะ การสวดมนต์ การอาราธนาศีลเนี่ยค่ะ ก็จะรวมในการทำบุญ น่าจะรวมกันในการทำบุญตรงนี้ด้วยนะคะ หลังจากทำบุญเสร็จแล้วกรวดน้ำให้ฟ้าดินและเจ้ากรรมนายเวรนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะไปไหว้พระขอพรนะคะ ในเรื่องของการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ใบแรกนะคะ ก็บอกว่าให้คุณไปขอแม่สุรัสวดีนะคะ ถ้ามีเรื่องของการเงินนะคะ การงานค่ะ จะเป็นพระคันธราชนะคะ น่าจะอยู่ อยุธยานะ ความรักนะคะ เป็นพระพรหมค่ะ สุขภาพนะคะ จะเป็นพระศรีชุมนะคะ ก็ฝากนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ให้รายละเอียดไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเรียนนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ อาจารย์เอมีเปิดสอนด้วยนะคะ